สวัสดีครับ สวัสดีชาว Facebook YouTube แล้วก็ Socialcam ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศผลผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ ฉลองครบรอบเอ่อ ห้าหมื่น follower นะครับใน Socialcam นะครับ อ่าสำหรับกติกาก็อย่างที่บอกครับว่าให้แชร์คลิปวิดีโออ่าที่ ของกิจกรรมนะครับ แล้วก็ให้เขียนบรรยายว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงนะครับกับผมบ้าง หมายถึงว่าชื่นชอบอะไรในตัวผมบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แล้วผู้โชคดีเนี่ยก็เป็นผู้โชคดีที่ผมเลือกมานะครับ และ คนที่ได้ ได้ รับรางวัลไปนั่นก็คือเอ๊ะตื่นเต้นกันใช่ไหมครับ เอจะเห็นหรือเปล่า คนนี้นะครับ อ่าเขาชื่อกอซิล่า รัต รัตโพ อะไรอะรัตพล โพนีซ่านะครับกอซิล่ารัตพลโพเนซ่านะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ก็ได้รับรางวัลไปเลยนะครับ รางวัลของรางวัล ก็จะเป็น นี่เลยครับ <coughs> ก็จะมี เซรั่มนะครับ ทำให้หน้ากระจ่างใสนะครับของ พี เอช ดี นะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็น Kaido Skin Natural นะครับ เป็น Body Lotion นะครับ แล้วก็จะมี Concealer นะครับของ Estee Lauder นะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็จะมี ครีมหน้าเรียวนะครับของ Reface นะครับ และก็ ตัวนี้เป็น ครีมลดเลือนจุดด่างดำรอยฝ้าต่างๆนะครับของ พี เอช ดี เช่นกันครับ แล้วก็ โลชั่นสูตรใหม่ล่าสุดของ นีเวียนะครับ อืม ก็รับไปเลยนะครับ มูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับ ประมาณ ห้าพัน บาทเลยนะครับ อ่ะและเรามาดูกันครับว่า ผู้โชคดีเนี่ยเขาเขียนเขากดแชร์คลิปวิดีโอนั้น แล้วก็ เขียนว่าไงกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับพี่นะครับ ที่มียอด follow ผู้ติดตาม ห้าหมื่น follower ผมติดตามพี่มาได้หนึ่งเดือนแล้วครับ ชอบคลิปพี่มาก นำเสนอสิ่งดีๆ สอนการแต่งหน้า ให้ความบันเทิง เวลาดูคลิปพี่แล้วมีความสุขมากๆ เป็นตัวของตัวเอง เป็นเอกลักษณ์ ทำให้ Socialcam เนี่ยสนุกสนาน ขอให้พี่ทำคลิปดีๆ อย่างนี้ต่อตลอดไป ปลื้มในตัวพี่แล้วนิสัยดีๆของพี่ ผมจะติดตามงานของพี่ตลอดไป ขอบคุณมากๆนะครับ ร่วมสนุกแล้วครับ รอรอพี่ประกาศผลรางวัลอยู่นะครับ อยากขาวใสเหมือนพี่นานแค่ไหนก็ต้องรอ ขอบคุณที่พี่ทำกิจกรรมดีๆ โดยแค่แชร์แล้วก็บรรยายแสดงความคิดเห็นกติกาง่ายมากๆ ท้ายที่สุดขอขอบคุณพี่มากๆนะครับ แล้วผมจะติดตามโซเชียลพี่ตลอดไป นิสัยพี่ดีสุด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 ก็น่ารักดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีที่ผมเลือกมานะครับ ที่จะได้รับรางวัลนี้ไปเลยนะครับ ก็ยังไงแสดงความดีใจด้วยนะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้รางวัลในครั้งนี้ไม่เป็นไรครับ แน่นอนผมจะ พยายามหากิจกรรมมาให้ร่วมสนุกแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังไงก็ร่วมสนุกกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนว่าต้องมีสักวันหนึ่งที่จะได้รับของรางวัลไปแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้ามีกิจกรรมหรือว่า ยอด follow ในแฟนเพจหรือว่าใน YouTube หรือว่าใน Socialcam เนี่ยครบเป็นแบบเลขกลมๆนะครับ เช่นต่อไปอาจจะเป็น หกหมื่น นะครับ ก็อาจจะมี แจกของรางวัลเยอะๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์คลิป กดไลค์ผลงานแล้วก็ช่วยแชร์กันนะครับ เราจะได้มีคนมาติดตามแล้วก็มาดูงานดีๆ เหมือนเป็นแบบเป็นการบอกต่อสิ่งดีๆนะครับ อย่างบางทีผมตั้งใจทำวิดีโอหรือว่าทำงานออกมาเนี่ย ก็อยากที่จะให้ ผู้ชมหรือว่าหลายๆคนนะครับได้ได้รับรู้ความรู้หรือว่าทริคดีๆที่ผมนำเสนอไปนะครับ เพราะอย่างบางทีเขาก็จะไม่ได้รู้จักหรือว่าไม่เห็นใช่ไหมครับ ก็น่าเสียดายที่เขาจะไม่ได้ไม่ได้ ชมวิดีโอนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็ลาไปก่อนแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผู้โชคดีสามารถติดต่อเข้ามาทาง inbox ในแฟนเพจของผมนะครับ แล้วก็ แจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มานะครับ แล้วก็ผมจะส่งของรางวัลนะครับ ไปให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ